สวัสดีครับพี่น้องพบกับ Hope Channel วันนี้เป็น Hope Channel Special นะครับ จะพาพี่น้องไปเที่ยวทะเลกัน วันนี้เราไปกันที่กระบี่ เรามาที่กระบี่แล้วนะครับ ตอนนี้เราจะพากันไปดูสระมรกตนะครับ เดี๋ยวเราตามไปดูครับ
ตอนนี้เราจะไปที่สระน้ำผุดกันนะครับคือต้นน้ำของ
ใสมากเลยนะคะ
เป็นต้นน้ำของสระมรกตนะเราไปดูว่ามันเป็นยังไงสระน้ำมรกตที่ขึ้นมา ตอนนี้เรามาถึงสระน้ำผุดแล้วนะครับ เราเป็นผู้รอดนะครับพี่น้องเรามากันถึง6 คน 6 ชีวิตนะครับพิชิตสระน้ำผุดได้แล้วครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปที่เกาะพีพีนะครับ แล้วก็ไปดูทะเลแหวกนะครับ เดี๋ยวเราไปตามไปดูนะครับว่าวันนี้จะมาแค่ไหนกับ Hope Channel Special ครับพี่น้องตอนนี้เราอยู่ที่เกาะไผ่นะครับ เป็นเกาะแรกที่เรามาแวะกันนะครับมาตอนนี้มาพา นี่นะครับมา snorkeling นะครับมาดูปะการังกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปอีกเกาะนึงนะครับ ตอนนี้เขาให้เราจอด ประมาณ 40 นาทีนะครับ ดูบรรยากาศนะครับน้ำใสมากครับ โอ้โห
Gente que solo se siente de este lugar, navegando contra corriente, huyendo siempre de ese mar, de mentes clonadas, donde no cabe disentir, e ideas ancladas, justificadas de
เอาละครับตอนนี้เราอยู่ไหนครับพี่มนศักดิ์ครับ
อ่าวเลยนะ
หาเลยครับพี่ หาเลยครับบอกหน่อยครับ
ตั้งชื่อเองก็ได้
<laughs> นี่อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่อ่าวพีเล
พี่เลนะครับ
เป็นทรายสีขาวเลย
ว้าว ตอนนี้นะครับพี่น้องเรากำลังมา snorkeling จริงๆแล้วนะครับ มาดูปลากันนะครับแล้วก็เขาบอกว่าห้ามเอาเท้าลงเพราะว่าจะเหยียบหอยเม่น เดี๋ยวดูภาพบรรยากาศนะครับดูการ มาดูปลาครับดูปะการังนะครับสวยงามมากน้ำใสสะอาด ตอนนี้เราก็อยู่ที่เกาะพีพีนะครับ บริเวณนี้นะครับถ้าพี่น้องเห็นก็จะเป็นบริเวณที่ตอนที่มี สึนามินะครับก็ เข้ามาหมดเลยนะครับก็ข่าวแรกวันนี้นะครับอยากประชาสัมพันธ์พี่น้องนะครับในวันอาทิตย์ที่ 4 เมษายนนี้นะครับอย่าลืมนะครับเรามีงาน Easter Day นะครับหรือว่างานที่ พูดถึงการฟื้นคืนพระชนม์ขององค์พระเยซูคริสต์เจ้านะครับ ซึ่งวันนั้นเนี่ยเราก็จะมี2รอบด้วยกันนะครับรอบ 6.30 นาฬิกานะครับรวม 6:30 ช่วงเช้านะครับจนถึง 8 โมงเนี่ยเป็นรอบรุ่งอรุณนะครับแล้วก็รอบ 9 โมงจนถึงรอบเที่ยงนะครับก็เป็นรอบปกตินะครับอยากให้พี่น้องมาร่วมเฉลิมฉลองกันนะครับซึ่งงานในครั้งนี้มีชื่อว่า Easter Day นะครับพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงชีวิตนะครับ ครับตอนนี้เราก็มา snorkeling ต่อนะครับตอนนี้อยู่กลางทะเลเลยนะครับ เห็นได้ว่า จะสวยกว่าเมื่อกี้นะครับเมื่อกี้นี่ เป็นน้ำตื้นนะครับอันนี้เป็นท่ามกลางทะเลน้ำลึกเลยนะครับเราก็เห็นหมู่แนวปะการังข้างล่างนะครับ นี่นะครับฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ เห็นไหมครับสวยไหม นะครับ ก็นี่ก็เป็นบรรยากาศของ หมู่เกาะพีพีนะครับอยากให้พี่น้องได้มาชมเหมือนกันนะครับซึ่งแน่นอนครับทะเลแบบนี้ครับพี่น้องอีกไม่กี่สัปดาห์นะครับเราก็จะไปค่ายกันใช่ไหมครับที่พัทยา นะครับอยากให้พี่น้องนะครับเตรียมตัวที่จะสะสมตอนนี้เรื่องของค่าสมัครก็น่าจะโอเคแล้วใช่ไหมครับตอนนี้พี่น้องก็น่าจะสะสมในส่วนของค่าเดินทางค่าที่พักใช่ไหมครับก็อยากให้พี่น้องได้ไปร่วมรับพระพรร่วมกันในค่ายครั้งนี้นะครับค่ายความรักผูกพันปี 2010 ซึ่งจัดวันที่ 1 ถึง 5 พฤษภาคมนะครับที่พัทยานะครับจังหวัดชลบุรีพี่น้องพร้อมหรือยังครับรับการฟื้นฟูครั้งยิ่งใหญ่ในครั้งนี้นะครับคริสตจักรที่เต็มล้นด้วยพระสิริครับผม
เมื่อคืน
พอได้หลายคนนะพอด้านข้าง
ดูครับตอนนี้เกาะกัน <laughs> เป็นชาวเกาะนะครับ ชาวเกาะ พวกเราคือชาวเกาะ ครับ นี่ก็เรามาถึง chiangmai แล้วนะครับ หวังว่าพี่น้องคงสนุกกับทริปไปเที่ยวกระบี่ครั้งนี้นะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้ Hope Channel และทีมงานต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ